ก็คือพูดเรื่อง
เรื่องอะไรให้ปาบอก
เรื่องประเด็นผีกับสายสิญจน์นี่แหละมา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 นี่มามาเงี้ย
ตังก็ได้ ตังก็ได้
มาเงี้ยมายืนเนี่ย
เรื่องผัวก็ได้อะไรก็ได้
เอา
มายืนดังมานั่งนี่กูปวดหัวกับมึงมากเนี่ย
สายสิญจนนะคะ
อ่าอ่าพูดมา
ถ้าสมมติเรื่องจิตวิญญาณเราสี่คนไหม
หืม
สมเจต
อืม
ผีมันกลัวสายสิญจน์ไหม
ผีไม่กลัวสายสิญจนถ้าสายสิญจนอยู่ในล้อมข้างนอกอะโดนผีแล้วค่อยเอาสายสิญจนไปใช้น่ะอยู่ได้ ถ้าสายสิญจนมันจะครอบงำในตัวคน
กันคน
คนที่พวกเราอยู่กันน่ะสี่คนกับหมวยไหม
สรุป ผีมันกลัวสายสิญจน์ไหมกูอยากรู้
ผีมันไม่กลัวสายสิญจนอยู่ที่คนจะหลอนเอาสายสิญจนไปมัดถูกตัวมันหรือเปล่า นี่สมจิตยังงงเลยว่าไอ้งงว่าถ้าสมมติว่ากูงงว่า ถ้าผีตายเผาจริง ๆ มีคนในโลงจริงๆนะพ่อใหญ่
อ่ะ
อ่า
มันจะมีตัวออกมาได้จริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นใบไม้ใบตองก็แค่ก็แค่งงไหมทุกคน
งงงงดิ
กู
งงไหม
งงดิ
งงถึงที่มึงพูดตอนเนี้ย
งง
กูถามว่ามันไม่มีจริงหรอกผีตัวนั้น
กู กูถามมึงแค่ว่า
สายศีล
มึงอยากเห็นไหม
ผีมันกลัวสายสิญจน์หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูถามว่าไม่จริงหรือเปล่าวะ
เอ้า
มันกลัวจริงไหมล่ะ
กูกูงงเลยว่า ถ้าสมมติว่ากูชื่อเล็กอ่ะเออ
อ่าอ่าเล็กก็ได้
แล้วถือว่าถ้าเรามันมีเผาเผาคนไปปุ๊บแล้ววิญญาณมันจะเข้าเป็นร่างตัวคนมาได้อีกไหมตัวคนอื่นน่ะมันเข้าได้
อืม
เหรอ
เข้าตัวมันนั่นแหละไปกลายเป็นปอบ แต่ถ้ามันจะเข้าตัวเดิมไม่ได้มันเผาไหม้แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเอาสายสิญจนพยันของเจ้าไปทำปุ๊บมันกลับมาเป็นตัวเดิมใช่ไหมเจ้าเคยทำเจ้าค่อยไปทำกับค่อยดิแล้วค่อยทำกันใช่ไหมกับหมวยไหมไปทำเออถูกไหมวะ
อ่ะเดี๋ยวถามใหม่ดีกว่า
กูรู้แล้วกลับให้เป็นสู่ร่างเดิมได้ไหมเราไปทำเราไปปั้นรูป
อ่ะกูถามคำถามเดิม มึงต้องตอบให้เหมือนเดิมนะ
ดีกินดินเหนียวไอ้เหี้ย
มึงฟัง มึงฟัง
กูงงตรงนี้อะ
มึงฟัง
ใช่ใช้สายเราทำได้
มึงฟังก่อนได้ไหมอ่ะ กูถามคำถามเดิม
แบบไป
มึงต้องตอบให้เหมือนเดิมนะ
ไม่รู้เออ
ถ้ามึงไม่ตอบเหมือนเดิมกูตบปากนะ
เออ
ผีกลัวสายสิญจน์ไหม
ไม่กลัว
เอามึงพูดมาทำไมมึงไม่กลัว
เพราะอะไร
อธิบายไปหมดแล้วเมื่อกี้
เพราะอะไร
เอาพูดอ่ะพูดใหม่ไง
เออ ไอ้เหี้ยไม่ฟังแล้วก็คำถามใหม่
อ่าพูดใหม่
ไม่กลัวเพราะว่าสายสิญจนเป็นคนที่มีตัวตน
หึ
ผีนี่เป็นจิตวิญญาณ
สายสิญจน์คือคนเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องมึงจะเอาไหม
เอาเมื่อเอาเมื่อกี้บอกอยู่
มึงเอากับกูไหม
ไม่เอาไม่เอาผมกลัวแล้ว
อ้าวนักเลงด้วยมึง
มึงไม่เอาแล้วเอากูนัด
โอ้โห
เออเออเออ
ฟัง
นักเลงอีกโก
เนี่ย ฟังแล้วคือว่าให้ต้องมีสายสิญจนบอกติ่งก่อน
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
อืม สายสิญจนนี่มันไม่กลัว เพราะว่าผีที่เผาแล้วเป็นร่างเป็นจิตเป็นวิญญาณ
อ๋
วิญญาณไม่มีตัวตนถ้าเป็นคนน่ะ
อ อืม
กลัวไหมกลัว
กลัวไหม
คนผีนี่กลัวไหมกลัวแล้วต้องสรุปว่า ต้องทำให้เป็นคน
สรุปมึงกลัวสายสิญจน์เหรอ
ให้ผีตัวนั้นเป็นคนมาได้อะ
มึงกลัวสายสิญจน์เหรอสรุปอ่ะ
ไม่กลัว
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าผีคนกลัวสายสิญจน์
เพราะพุทธบะไอ้ท่านก็บอกแล้วถ้าผูกแขนคู่ครองกัน
มันเกี่ยวอะไรท่านมาบอกว่า
กลัวล้อรถคันนี้เนี่ยจะออกไม่ได้เจ็บสาม
ฮะ
ได้หมายถึงว่า มันไม่กลัวเพราะว่า จิตสำจิตวิญญาณเราหมายถึงว่าค่อยสงสัยก่อนว่า ถ้าผีกลับมาได้จริงอ่ะ เป็นคนร่างเดิมเหมือนคนอ่ะ มันถึงยังกลัวได้
แล้วผีมันกลัวอะไร
คนผีนี่จะจับอยู่ในคือในตัวนั่นแหละกลัว
แล้วผีมันกลัวอะไร
กลัวจิตวิญญาณของคนที่หลอนว่าคนเต็มตัวเนี่ยมันกลัวตรงนี้
ผีมันกลัวมึงงั้น
ต้องเป็นวิญญาณที่หลอนเข้าตัวคนนั้นกลายเป็นปอบ
แล้วผีหน้าตาผีมันเป็นไง
อยากเห็นจริงอ่ะ
มึงลองทำได้ไอ้ไอ้ FC ดูหน่อย
อยากเห็นดิอยากเห็นดิ
ต้องเอาไส้ให้ยงอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะมึงลองทำลองทำให้
ไม่ไม่ทำให้แค่ทำแบบตัวอย่างนิดนึง
FC ดูหน่อย เออทำหน้าผีให้ดูหน่อย
อ๋อแล้วเป็นผีไง
อ่าอ่า
เออ
เออถาดแล้วครับเย้
อ่ะ มีหน้าผีเป็นอย่างนี้
อะไร
ผีอย่างนี้
เนี่ย
ไหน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 ทำ
ไม่ไม่ไม่
นี่แกรู้จักเรื่องสร้างคนไหมการปล่อยจิต
อ่ะมึง
อ่ะทำให้
มึงมึง
วิญญาณ
ดูก่อนดิ
มึงมองกล้องมึงกล้องแล้วแล้วมึงทำหน้าผีให้ดู
ก็นั่นแหละปอบผีฟ้าถ้าเยี่ยวออกมันออกไม่ออก
มองกล้อง
ถ้าเผานี่คือว่าคนไม่อยู่นะ
เฮ้ยนี่มันท่าดีดมึงไม่ใช่เหรอสมัยมึงเสพยาบ้า
มาแต่ก็เขา ทำเราไปตำ
กูให้มึงทำท่าผี
ตำแล้วจริงจริงๆมันไปที่ว่าผูต้นกล้วยเสียดพี่ยังสิลุดออกลุดออกไอ้เหี้ยขาดออกได้ไหมอ่าเจ็ดรอบแล้วเอาก้อยสองก้านเราไหมเนี่ย
อ่ะมึงทำท่าผีก่อน
เอาท่าไหน
ทำท่าผีอ่ะ
ลิ้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าผีมันทำไงอะ
เนี่ยนะ
ถ้าเอียงเนี่ย
นี่คือผีเหรอ
ผีอย่างนี้นี่เขา
มึงให้ประกันนี่ไม่ใช่ท่ามึงดีดมานะ
กูรู้ว่าผีกูโง่อย่างนี้
อ่าทำไหม
ถ้ากูยกอย่างนี้อะ
คืออะไร
ไม่ต้องแลบลิ้นไม่ต้องเอียงเอ๊เว้ยหมาหอน
นี่ท่าผี
มันต้องถ่ายต้องต้องกูต้องลงแล้วก็เอาใส่
ผีอะไร อันนี้ผีอะไร
ผีอะไรผีอะไรไอโยงด่ะ
แดกคูล่าดิ
อ๋อผีดากูล่า
เออ
โอ้โห
มันไม่หล่อเลยนะ
แล้วกระสือทำไงกระสือ
เอาตำเตียงเก่าที่ตำหัวกระสือกระสือก็เว็บเว็บ
กระสือทำ อ๋อแวบแวบ
ผัวพุ่งตรงนั้นตรงนี้
โอ้
ถ้าถ้าถ้าหมาถ้ามีมีตัวนี้ก็อย่างเงี้ย
ผีปอบผีปอบผีปอบ
เอาตำที่หลังดีกว่า
ผีปอบเป็นไงผีปอบ
ยังไม่ตำนั่งตัวตนเลย
อ่ะผีปอบผีปอบอ่ะ
ผีปอบเป็นไง
ผีปอบนั่นแหละจากที่ว่าผีแล้วค่อยค่อยถ้าถ้าเราทำให้เสร็จถ้าทำแล้วค่อยมาตำค่อยนั่งตรงนี้ไหมอย่าเพิ่งทำมัน
ลองลองทำท่า ลองทำท่าผีปอบให้ดูหน่อย
ผีปอบ
เออ
เออเอาตัวไหนเป็นปอบดี
อ่ะมึงลองทำลองทำท่าอ่าอ่า
เอาตัวนี้ปอบนะปอบสองอะ
อ่ะ
อียิปต์มันทำไงวะ
โอ้โห
อันนี้อียิปต์
อ๋ออ๋อ
นี่นะนี่นะ
ปอบฟุบฟุบ
นะ โอ้ยผีปอบไหนทำไม
หายไป
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย กระหังกระหัง
กลาง
อ่ะกระหัง
กระพือกระพือกลางท่านี่ก็แง่แง่
อ๋อนี่กระหัง
งอนงอนเว็บยี่สิบสี่วะ
ผีกะผีกะ
ผีอะไรอะ
ผีผีกะ
ผีกะก็อย่างนี้ดิ
ยังไงไหนไหน
นี่นะ
ไหนไหนเอานี่ผีกะ
อืม
กระสือ
อ๋อกะสือ
เว็บ
อ๋อ
วิบเนี่ยกระสือนี่ยกมือ
อ๋อ แล้วผีอีจิตเป็นไงผีอีจิตทำไง
ยังไม่ตาย
อ๋อ
อ๋อยังไม่ตาย
ตัวนี้เลยจิตจิตเจ็ด
อ๋อ
ยังไม่ตาย
เลยจิตเจ็ด
อ๋อกูนึกว่ามึงตายแล้วอ๋อยังไม่ตาย
ถ้าถ้าผีตัวนี้บะหมูไอ้นี่วูอย่างเงี้ยวูบ
อ่ะผีอะไรนั่นผีอะไร
วูบถ้าตัวผีผีตรงต่อยอ่ะ
เออผีกองกอยทำไงผีกองกอย
ผีตรงต่อยเรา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 ตัดเรื่องผีออกนะห้วยนะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ๋อผีกองกอย
ผีตรงต่อยตองน้อยเวลาพูดนะพูดตองน้อย
อ๋
ตองน้อยอ๋อ
ผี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 กองกอยไอ้
อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
บ้าพูดว่า ผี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 ตะนอยไหม
อืม
ผีฟ้าเป็นไงผีฟ้า
สิบเจ็ดผีฟ้าบอกผีฟ้า
ผีฟ้าทำไง
ก็ฟ้อนที่เราฟ้อนอย่างเงี้ย
อ่าลองลองทำได้ลองทำลองลองทำได้ดู
ก็ทำแบบนั้นไง ลงลงมาลงมาผีฟ้าเอ้ยยังไง
อ่าลองลอง
ผีฟ้านี่มันมันมันก่วยหรือเปล่าผีฟ้าเห็นแต่อีนั่นมันนางรำมันรำท่านี้ไหม
อ่า อ่า
อืมอืมอืม
อ่า
ผีฟ้าเอ้ยเนี่ย
อืม
มันไม่โยงอะลุง
ผีจอมปลวกผีจอมปลวก
เหมือนเนี่ย
ปวกมันก็ทุบเฉยๆ
ทำไงทำไงหน้าตาเป็นไงลองทำท่าทางผีจอมปลวกให้ดูหน่อย
ปวกสิบเซน
ปลวก
ปวกมันคล้ายๆเป็นพญาปวกคล้ายๆว่าเราไปตี
อ่ะทำไงทำไง
ทำไง
หิน
ทำไงล่ะทำไง
อะพญาปวก
ปวกนี่มันมันมันไม่มีตัวตนหรือเปล่ามีไหม
ก็ลองทำลองทำท่าผีปล่อยดูหน่อย
มี
ปวกซ้ายอะ
อืม
ลองทำท่าทำหน้าทำหน้าทำผีปลวก
ไอ้หน้าปวก
ของซ้อดิ
อ่ะลองทำหน้าทำหน้า
หน้าปวกหน้าปวก
ศอกหรือเปล่า
อ่ะลองทำหน้าลองทำหน้า
จำ กูรู้ว่าปวกอย่างเงี้ย
ไอ้ทำหน้าเหมือนปวกอ่ะ
ลองทำหน้าให้มันปวก
นี่ไงกำเฉยๆแล้วก็ฟึดอย่างเงี้ยฟึด
อ๋อ
อ๋อนี่ปวก
อ๋อปวก
ใช่ปึ๊บอย่างเงี้ย
ผีหมูอะผีหมู
ปอบนี่มันจะเฉยเลยอะ
ผีหมูทำไง
หมู
หมูอะ
เออ
ปิ้งทำไมนั่น
ไปไปลองทำเอาผีหมูทำไง
หมู หมูยกอย่างนี้เปล่า
อืม
อ๋อผีหมู เอาไง
พริกอะ
โอ้ผีวัวผีวัว
บอกมาตำไงตำรวจ
ผีวัวเป็นไง
ตำรวจก็ผีวัว
เออ
อะไรยังไงวะไม่มีอะ
ผีไฟอ่ะ
ผีวัวต้องหงอนหรือเปล่า
อ่า ผีไก่ผีไก่ทำไง
ถ้านั่งสี่หก
ผีไก่ทำไง
พิซซ่าดิ
โอ้ผีไก่คือพิซซ่า ผีเป็ด
ถาดตีแล้วได้ลงไปทีหรือเปล่า
ผีเป็ดทำไงผีเป็ดอ่ะ
ผีเป็ด
อ่าพี่เป็ด
เออ
เป็ดต้องแลบลิ้นนะโย
อ่ะอ่ะลอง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 
อ่าลองลอง
ลอง
เอาแบบมั่วซั่วเอ
อ่ะ
อ
เอานี่ผีอ่ะ
เออ
เป็ดอย่างเงี้ย
เอาไหมเอาไหมเอา
นี่นะเป็ด
เป็ดตายนะ
ไหมเอาไหมเอาเอาชัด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 
แกอย่าเอามาตำเขานะ
อ่ะ
ผีเป็ด
อ่ะ
เป็ดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องโยกกันดิยก
อืม
อ๋อ
เฉยๆแหละเป็ดนิ่งไงดิเออ
นี่เป็ดนี่เป็ดนะ
เป็ดต้องนิ่ง
อืม
นี่
อ๋อนี่ไงอ่ะอ๋อนี่คือเป็ดผี
ถ้านิ่ง
อ๋อ
เป็ด
ถ้าอย่างงี้เราถ้าถ้าถ้าเรายกเนี่ยผีเป็ดแกไม่ดูวะ
อืม
เออดูอยู่ดูอยู่อ๋อนี่ผีเป็ด
ผีเอาเอาพริกกระหังนะ
ผีบักนัดอ่ะผีบักนัดทำไง
อย่าไปด่ามันมันอยู่แถวนี้มันคนละ
นี
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงมึงทำตามผีบักนัด
เรื่องเล่ยไอ้เนี่ย ให้มันเลยเออเลย
อ่าเราทำผีบักนัด
พี่พี่พี่บอกนัดเจ็ดสิบสาม
เออ ผีบักนัดทำไง
บอกนัดหลอนนะดิ
เออทำไงทำไง
ร้อนร้อน
น้ำจะตายยังไม่เชิญ
อ่ะอ่ะเออนี่ถ้านี่ถ้าถ้าถ้าบักนัดทำบักนัด
พอจะเอาทีทีละท่าให้ได้ห้าหกท่าท่าบอกนัดบอกกอกูนี่
อ่ะถ้าบักนัดเอา อ๋อ
อืม
โอเค
บอกนัดสิบสอง
โอเค
กระหังมันอย่างนี้
พอแล้ว
ตัวไหนกระหังวะตัวเนี้ยเออนี่
อาจารย์เหรอ
ตัวที่ฟื้นคือคือเล็กไหมเออ
อ่ะมา.